สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตที่สวนให้ดูค่ะ เมนูเช้านี้ก็คือแกงไก่นะคะทุกคน หลายคนก็ถามถึงวิธีการปรุงดินบนเข่งเข้ามานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตวิธีการปรุงดินบนเข่งแบบปัจจุบันให้ดูค่ะ สิ่งที่ทางสวนใช้ประจำและขาดไม่ได้ก็คือฟางค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยได้ซื้อฟางเพิ่มอีกนะคะ ฟางหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถใส่บนเข่งได้เป็นร้อยเข่งเลยค่ะ ส่วนเข่งที่ใช้ปลูกหอมในสวนก็จะเป็นเข่งเบอร์หกหน้ากว้างประมาณสิบห้านิ้วนะคะ ที่สวนน้องก้อยก็จะตุนฟางตุนหน้าดินแล้วก็ตุนปุ๋ยไว้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องได้ใช้ทุกวันนะคะ โซนที่ขุดถมที่ใหม่ตรงนี้เพิ่งวางเข่งไปได้ครึ่งสวนเองค่ะ อีกตั้งครึ่งสวนเลยค่ะกว่าจะเต็ม วิธีการผสมดินนะคะน้องก้อยจะใช้เป็นดินหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยขี้หมูหนึ่งส่วนแบบนี้เลยค่ะ ขี้หมูที่ใช้จะเป็นขี้หมูตากแห้งนะคะ ส่วนดินที่ใช้จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ส่วนถ้าบ้านใครเป็นดินเหนียวนะคะ แนะนำให้ใส่แกลบดิบหรือว่ามะพร้าวสับจะช่วยให้ดินมีความโปร่งมากขึ้นนะคะ เพราะหอมแบ่งเลยเขาชอบดินโปร่งร่วนซุยไม่ชอบดินเหนียวชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี หลังจากที่ปรุงดินเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเข่งมาวางเป็นแปลงแบบนี้คลุมฟางแล้วก็รดน้ำไว้ค่ะน้องก้อยจะคลุมหนาๆเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นบนหน้าดินได้ดีทำให้หน้าดินของเรานิ่มด้วยค่ะ แนะนำให้คลุมฟางไปก่อนแล้วค่อยรดน้ำนะคะ ดินจะได้ไม่แน่นมาก สูตรนี้รดน้ำแล้วหมักไว้เจ็ดวันค่ะ แค่เจ็ดวันก็สามารถนำต้นหอมลงไปปลูกได้แล้วค่ะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่ใส่แกลบเข้าไปด้วย ถ้าเป็นแกลบเก่าเจ็ดวันก็สามารถปลูกได้ แต่ถ้าเป็นแกลบใหม่เนี่ยต้องหมักเป็นเดือนเลยนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าที่ปลูกที่สวนตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ ขอแวะอวดสักหน่อยนะคะ ทุกคนเวลาได้เห็นดอกไม้สวยๆแบบนี้มันใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ ปลูกไปสิบห้าวันต้นหอมของเราก็จะโตประมาณนี้แล้วค่ะ ต้นหอมอายุหนึ่งเดือนก็จะเริ่มโตแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยน้องก็จะช่วยลอกกาบใบสีน้ำตาลให้เขาตอนยี่สิบวันนะคะ ตอนนี้ปลูกเยอะมากไม่มีเวลาเลยค่ะ ลอกรอบเดียวก็คือตอนที่ถอนส่งนะคะ